เอาสวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งกับร้านHaThaiFishing Sukhumvit แปดสิบห้านะคะ แฟนคลับ BISON S สอง คัน bait มาแล้วจ้า นี่สาม weight ขายดีเลยนะคะ ความยาวหกฟุตหกสองท่อนนะคะ พกง่ายดีไซน์สวยล้ำนะคะ นี่ bait นะคะ มาเฉพาะ bait นะคะสองท่อนนะคะ ราคาคันละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ข้อดีเป็นยังไง เดี๋ยวเรารอดูคลิปให้จบนะคะ มา weight สามขีดแปด แปดขีดสิบเจ็ดนะคะ แล้วก็สิบขีดยี่สิบนะคะ มาดูกัน มาเริ่มต้นกันที่สามขีดแปดนะคะ เอาใจสาย ยู แอล นะคะ สาย ยู แอล สายตีช่อนจิ๋วนะคะ สายตีช่อนสายตกปลานิลนะคะ ที่หาคัน bait แบบราคาประหยัดนะคะ ส่วนใหญ่มันจะมาแต่ spinning นะคะ นี่ BISON S สอง นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ มาดูกันนะคะว่าเหนียวไหม ตัวนี้ weight สามขีดแปดเองนะ เราก็ต้องเข้าใจนะคะ ตีกระสูบมันแน่นอนนะคะ นี่ จริงๆมันยังได้อีกนะ จะเบ๊ะไหม ไม่เบ๊ะนะคะ นี่เด้งดึงๆนะคะ ราคาประหยัดเหมาะสำหรับมือใหม่นะคะ ใครที่มีคัน weight อื่นแล้วอยากได้คัน weight แบบ soft ลงมาหน่อยนะคะ weight สายสามขีดแปดเล่นงานกระสูบเล่นงานปลาช่อนจัดเจ้าตัวนี้ได้เลยนะคะ เวลาสั่งเข้ามานะ พิมพ์แจ้ง weight มาได้เลยนะคะ ผมเอาคัน BISON S สี่ ครับพี่ bait weight สามขีดแปดนะ แอดมินเขาจะได้เก็บให้ถูกมาต่อไป weight แปดขีดสิบเจ็ดนะคะ ก็จะเป็น weight สายที่เรียกว่าอะไรงานรวมๆนะคะ กลางๆครอบคลุมนะคะ เหมือนกันทุกอย่างเลยไกด์เกยนะคะ ต่างกันที่ weight สายนะคะแปดสิบเจ็ดนะ งานปลาชงปลาช่อนไซส์กลางหมายลกนิดหน่อยนะคะ นี่เด้งดีตีไกลแน่นอนนะคะ เด้งยันปลายนะคะ เป็นคันราคาประหยัดนะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เหนียวนุ่มอัดมันนะคะ ก็เหมาะสำหรับงานครอบคลุมใครที่ยังไม่มีคันเบ็ดเลยแนะนำว่าให้เล่น weight แปดขีดสิบเจ็ดนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบเออมี weight นี้แล้วอยากเปลี่ยนเพิ่ม weight เป็น weight อื่นบ้างก็มาลองดูคลิปนี้กันนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็น BISON S สอง นะคะ weight สิบยี่สิบสองท่อนนะคะหกฟุตหกสองท่อนเหมือนกันทุกอย่างเลยเห็นไหมแหมมาดูสิบยี่สิบกันนะคะ ข้อดีของสิบยี่สิบเนี่ยก็คือจะเป็นงานแบบรวมๆแบบหมายโลกๆหน่อยอ่าอย่างเช่นหญ้าเยอะๆ มีสวงสว่างเห็นไหมมันจะแข็งขึ้นมานิดนึงนะคะ คันเขาจะแข็งขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ เห็นเห็นเลยแต่ก็เด้งดีเหมือนกันนะ ใครที่ยังไม่มีคันเบ็ดนะคะ จัดด่วนนะคะ มีลอกแล้ว มีลอกเหยื่อปลอมแล้วอยากเปลี่ยนคันกาไฟเทปดูดีหน่อยในราคาประหยัดแนะนำเจ้า BISON S สอง ได้เลยนะคะ มีเฉพาะ bait นะคะ สั่งด่วนๆนะคะ รีซีทเป็นแบบนี้นะคะ เท่ๆนะคะสองท่อนเท่านั้นนะคะคันละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ สั่งเข้ามากี่คันก็ได้นะคะ โอนเงินก่อนส่งนะคะ อี เอ็ม เอส ครั้งละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ขอเก็บพระก่อนนะคะ พระก็โผล่เลยนะคะอ่ะจัดด่วนๆนะคะ ชอบ weight ไหนเลือกมาได้เลยนะคะ เอส สอง bait ครับพี่ weight สายสามขีดแปดหนึ่งคัน เอส สอง bait ครับพี่ weight แปดสิบเจ็ด หนึ่งคันอ้าว เอส สอง ครับพี่ bait weight สิบยี่สิบหนึ่งคันจัดด่วนๆนะคะคันละเจ็ดร้อยเก้าสิบมาแค่อย่างละสิบคันเท่านั้นนะจ๊ะ